สวัสดีค่ะก็ขอต้อนรับเข้าช่อง Easy Home นะคะช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านไม่ว่าจะทำกับข้าวทำอาหารทำเครื่องถนอมผิวหรือดูแลร่างกายของเรานะคะอย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามช่องเราเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะคะสวัสดีค่ะก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะวันนี้นุกเลือกทำสบู่น้ำมันนะคะซึ่งมีส่วนผสมของน้ำมะขามเปียกและนมสดนะคะซึ่งทั้งสองอย่างช่วยถนอมผิวค่ะวันนี้นุกเลือกทำเป็นสีฟ้าค่ะเหตุผลเพราะใกล้วันแม่นุกจะทำให้คุณแม่ของนุกกันนะคะเราไปดูส่วนผสมกันค่ะซึ่งไม่ยากเลยนะคะเพื่อนๆลองทำตามกันได้นะคะ อ่อนและน้ำมันแข็งโดยที่ใช้น้ำมันอ่อนมี2ตัวก็คือน้ำมันถั่วเหลืองนะคะและน้ำมันดอกทานตะวันอีกแล้วนะคะและส่วนน้ำมันแข็งก็จะเป็นน้ำมันมะพร้าวนะคะสกัดเย็น และน้ำมัน พืชปาล์มนะคะน้ำมันปาล์มนะคะเพราะว่าที่บ้านปลูกปาล์มก็ช่วยหน่อยนะคะน้ำมันปาล์มจะได้มีราคาสูงขึ้นนะคะและโซดาไฟค่ะ น้ำนะคะแล้วก็วัสดุต่างๆรวมถึงสากไฟฟ้าด้วยนะคะซึ่งวันนี้นะคะนุกจะทำเป็น สบู่นะคะซึ่งที่เป็นสีขาวๆเวลาเราตุ๋นออกมาเนี่ยเอาไปขายเพื่อตักที่จะเป็นส่วนผสมของ ครีมบำรุงผิวอะไรพวกนี้ค่ะแต่ถ้าสบู่น้ำมันเนี่ยเราใช้แล้วเนี่ยผิวเราจะนุ่มเลยชุ่มชื่นนะคะเหมาะสำหรับคนที่อายุเยอะๆแล้วนะแล้วก็เราสามารถเลือกกลิ่นเลือกอะไรได้เราอยากได้น้ำมันขนาดไหนถนอมผิวยังไงได้มาต่อกันค่ะเดี๋ยวขอเก็บน้ำมันก่อนนะเตรียมผงโซดาไฟมาค่ะแกะเลยค่ะ โซดาไฟถ้าใช้เป็นเนี่ยประโยชน์ของเขาเยอะมากเลยนะคะ ตอนแรกๆที่ทำก็กลัวเหมือนกัน จนนั่นเลย คนเลยค่ะ แล้วทีนี้เนื่องจากสูตรเราเนี่ยเราจะเป็น พวกประมาณว่า เป็นเชอร์รี่ก็คือสีแดงแต่ว่าเราต้องการให้มีเนื้อเทนะคะแล้วก็ใช้นี่คนนิดนึงนะแล้วเดี๋ยวเราจะใช้การเทสนะคะ ถึงมือไม่ถนัดหรอ อ๋อ
เอา
แสดงว่าเอลืมกดอะไรนะ
ตกแล้ว
เราก็ตีจนเขามันขึ้นแบบอย่างนี้นะคะเป็นนมข้นหวานนะคะ ค่ะทีนี้ก็มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้แล้วนะ ก็คือเหมือนนมข้นหวานนะคะ แค่นี้พอนะเราก็เคาะ ให้สิ่งที่มันติดตรงนี้ออกให้หมด เดี๋ยวเราก็เอานี้ไปเก็บนะหรือไม่ก็ล้างนะคะทีนี้เราก่อนนั้นเราก็จะใส่ตัวนี้ไปนะคะ ที่เราคั้นสดไว้นะ อ๋อลืมตีอีกหนหนึ่ง สมุนไพรที่เราคั้นสดไว้นะคะก่อนไปตุ๋นนะใส่ในช่วงนี้ไปนะคะ แล้วทีนี้นะ ทีนี้มันเข้ากันค่ะ เคาะนะคะทีนี้ก็เคาะ ในส่วนนี้ออกให้หมด นะคะเดี๋ยวเราไปตุ๋นกันค่ะ เดี๋ยวเราจะไปตุ๋นกันนะคะ เขามาตุ๋นนะคะซึ่งตรงนี้เราก็ตั้งที่อุณหภูมิไฮเลยนะคะหม้อตุ๋นนะคะก็ปิดไปนะคะ มีหลายคนบอกว่าใช้ไมโครเวฟได้ไหมได้นะคะเดี๋ยวสัก คลิปหน้าจะขอมาทำให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราตุ๋นไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะเดี๋ยวมาดูกันใหม่ค่ะ คือเราใส่เป็นเชอร์รี่ ค่ะหลังจากเสร็จแล้วเนี่ยเราจะเห็นแกสลีนเห็นปะคะที่ขาวๆที่นุกบอกว่าที่เขาเอาไปใส่ในโลชั่นนะคะแต่ถ้าเราทำเองเนี่ยเกสลีนตัวนี้ก็จะอยู่เต็มเปี่ยมเลยนะคะก็ทำให้ผิวไม่แห้งนะคะใช้สบู่ตัวนี้ก็จะผิวไม่แห้งนะคะ คุณสมบัติน้ำมันแต่ละตัว จะไม่เหมือนกันนะแต่ถ้าเหมือนนุกทำ cleansing ไว้ล้างหน้าเนี่ยนุกจะใช้น้ำมันมะกอกนะคะซึ่งจะมีราคาแพงแต่ล้างหน้า
อยากอยู่มั่งเนี่ย
อะไรอีก มันเล่นพอนะ มันจะพอ อ๋อ ถ้าเลยเลยแค่เลย
ตายหมดแล้ว
ค่ะทีนี้ก็จะใส่ไทเทเนียมไดออกไซด์นะคะไทเทเนียม ทีนี้เราก็จะใส่ไทเทเนียมไดออกไซด์นะคะไทเทเนียมไดออกไซด์ตัวนี้จะทำให้สบู่ขาวขึ้นนะคะไทเทเนียมไดออกไซด์ก็จะอยู่ในครีมกันแดดทั่วไปนะคะ เราก็จะใส่ลงไปนะ เพื่อจะย้อมสบู่ให้ขาวก่อนนะ เพราะสบู่ที่ทำมาเนี่ยมันเป็นสบู่ที่ทำมาจาก มะขามนะคะ สีมันก็จะค่อนข้างที่จะเขาเรียกอะไรนะ จะออกสีมะขามอะค่ะ สีน้ำตาลเลยแหละ เราก็ย้อมด้วยไทเทเนียมไดออกไซด์นะ ย้อมสีนะคะให้ขึ้นมาประมาณนี้นะแต่จริงๆอ่ะน่าจะเยอะกว่านี้ด้วยซ้ำแต่มันไม่น่าจะขึ้นแล้วอ่ะ แล้วทีนี้นะคะนุกก็จะทำเป็นประมาณว่า มีสีฟ้านิดๆของกลิ่นอายของน้ำทะเลนะคะก็จะใส่สีฟ้านะคะเป็นสีผสมอาหารนะคะในส่วนนี้ แค่บางส่วนนะ แบ่งฟากไป แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำลายทวิตกันนะ สีฟ้าแค่ครึ่งหนึ่งด้านนี้นะคะ และสุดท้ายนะอย่าลืมใส่กลิ่น จริงๆต้องใส่กลิ่นก่อนดันลืม นะคะใส่กลิ่นแต่งเขานิดนึงนะคะ มันไม่หมดสักทีกลิ่นนี้ ซื้อผิดมา มีคนซื้อผิดมาก็ต้องรับผิดชอบ ให้มันหมดไป
จริงๆไม่ได้สื่อพิษมันจะสื่อมาทำหัวเชื้อ
แล้วมันไม่ work ใช่ไหม
แต่ก็มันไม่ได้ใช้
แล้วเราก็คนนะคะให้น้ำหอมมันเข้ากันนะ นะคะ แล้วก็ด้านนี้นะ ทีนี้นะคะเราก็จะลองด้วยตรงกลางอะนะเป็นสี ขาวก่อนนะ สีมันจะไม่ค่อยสวยนะเพราะว่ามันเนื่องจากมันมีส่วนผสมของขมิ้น ส่วนผสมของมะขามเปียกนะคะ กลิ่นน้ำหอมจะฟุ้งมาก เช้ามาก็ใช้ได้แล้วค่ะ สูตรนี้ ไม่คนไม่รู้ว่านะ แล้วก็สลับนะคะกับสีฟ้า เดี๋ยวคราวหน้าหัวมัน นะคะ คนให้มันนั่นเลยนะคะ แล้วก็คนกลับ บางคนตอนนี้ถ้าเกิดเขามี primer นะคะ primer ก็สามารถแต่งประดับประดาให้มันสวยงามได้นะ นี่นะคะ ก็เสร็จแล้วทีนี้เราก็เคาะนิดนึง เอาไว้นะคะ เราก็ลองเอามานั่นดูนะคะ แต่ลูกมีความรู้สึกว่าของลูกเนี่ยมันหอมมากนะ นะคะ ก็ แกะออกนะคะ ทีนี้เราจะตัดกันนะคะ คืออันนี้ด้วยความที่ว่า เขาเรียกอะไรอะมูลเรามันเล็กอะ มูลเราความสูงมันเลยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ แต่บอกเลยว่าถนอมผิวนะคะ แล้วเป็นสบู่ผิวขาวที่เลิศใน3โลกมากนะคะ เห็นไหมมันจะไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ ทีนี้นะคะ เราก็จะตัด เก็บไว้นะคะ เดี๋ยวนุกจะสอนวิธีแพ็คกับถุงแกงนะคะ ประมาณนี้นะคะ เทสก็จะได้อยู่ประมาณนี้นะ เราจะตัดเรื่อยๆนะคะ
นี้หวังว่าของฝันชิ้นนี้ ค่ะสำหรับคลิปนี้นุกก็จากลาไปก่อนนะคะหวังว่าเพื่อนๆคงชอบของขวัญชิ้นนี้ในเนื่องในโอกาสวันแม่กันนะคะแล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าแต่นุกรู้อย่างเดียวว่าแม่นุกชอบมากนะคะเพราะถนอมผิวอย่างมากเลยนะคะเพราะนุกเลือกสิ่งดีๆมาให้คุณแม่ในวันแม่ค่ะสำหรับคลิปนี้นุกลาไปก่อนนะคะแล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่อง Easy Home และนุกด้วยค่ะบ๊ายบายค่ะสาวๆ